สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวนำแม่ตุ่นเด้อ ตุ่นซีเมื่อกี้นี่คำหนึ่ง
มามากินข้าวนำกันมื้อพี่น้อง อาหารแปลกเลยมื้อนี้ ลาบสัตว์ป่า บ่ได้กินโดนเลยเด้อ โอ้ ครับครับ หิวข้าวนะพอดี กินข้าวตอนดึกพี่น้อง อันนี้ต้มปลากะพง
ซีมเบิ่งเลยพี่น้องแซ่บ มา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  ลงสองมือลื่นเลยเด้อ กับข้าวบ่มีหยังหลายเด้อมื้อนี้เด้อ
อันนี้ก็แซ่บเนาะ
พ่อสุกเพิ่นลาบกระแต และกาต้มยำปลากะพง แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ ลาบกระแต เพิ่นไปตัดหญ้าแล้วก็เพิ่นเลยเอาอันนั้น เอาแนวดักหนูไปใส่แล้วไปถืกกระแตจ้ะพี่น้อง
กระแตหลาย เดี๋ยวมื้ออื่นไปดักอีก
ใส่ไว้ดิ
เอากรงมาเด้
ใส่แล้วหนูเอาตกอย่าง
เดี๋ยวใส่เอาหนู หนูตัวนี้ปากหนูก่อน
เอามากล้วยนี่ มากล้วยนะมี
ว่าเพิ่ม
ยำปลากะพง ไปแมคโครนำสาวมนเพิ่น ซื้อมาโลหนึ่ง มาซื้อมากิน แม่ตุ่นเห็นเขาหั่นเป็นชิ้นเนี่ยนะพี่น้อง ก็เลยว่า เอ้า ซื้อแม่พ่อสุกต้มยำก่อน โดนแล้วมันกินต้มยำปลากะพง กระดูกมันแข็งเนาะ
ฟักอะไรพอฟักไว้แหลกแล้ว
จะยังแข็งอยู่
เดี๋ยวแข็ง
ผักกินกาก็มีแต่ผักแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ปลากะพงนึ่งมะนาว
อันเด้อพี่น้องเด้อ
สะเดาซ้ำพี่น้องเอ้ยสะเดากินกับ
ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนานะประเทศนอกประเทศ มากินข้าวนำแม่ตุ่นเด้อจ้า ก้อยกระแตต้มยำปลากะพง สดร้อนๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ แต่แม่ตุ่นน่ะบ่ชอบร้อนปานใดชอบกลางๆร้อนหลายก็ลวกปาก
ไม่ได้กินหวายหลายมื้อเนาะ เดี๋ยวซัดหยาแล้วกันไปหาหวาย
ผักอันนี้นะ อยู่สวนนั่นเฮียใบดิ ใบนี่อึกจ้ะ
เขามากินกับหลัง ฝาดนิดเดียว
เปรี้ยว
ใบมะกอกเนาะ ยอดมะกอกแล้วแซ่บ ฝาดฝาดส้มๆจังไง
เธอใส่หัวมันติ
ไม่ใส่เลิก
อยากไปใส่หัว บ่อยากเลย
อะไรทำไม
เรียกแขวมัน
กินอาหารสดดีจ้ะมันกินหมกไหม
บ่ แม่ตุ่นบ่อยากหัวกระแตพี่น้อง
มันกินสะอาด
แม่ตุ่นขี้เดียดแขว <laughs> แขวมันแดง
เป็นหอมๆ แมนบ่เนี่ยอยู่สวนบ่ทองนะ
โอ้เจะกระผักละเอียดขนาดเนาะ
เอา วันนั้นตัวเองว่ายังยำกระดูกมัน
ถือกระดูกดูกระแข็ง
<laughs> มันกรอบเนาะ เอากีเพียมันใส่น้ำเนาะ ผมเดียว
แน่มันนะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อห้องอีกก็รอบสอง เผื่อพี่น้องมานำหลังเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวกับลาบกระแตนะแม่ตูนเด้อจ้า พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว
เริ่มหอม
ขนาดต้มซีกเดียวก็ยังบ่หมด
พื้นท้องมันแซ่บ มันนิ่ม
มื้อนี้แม่ตูนกินข้าวหลายเด้อพี่น้อง ดีใจ แต่จัดงานวันเกิดมานี่แม่ตูนดีใจกินข้าวกันหลาย
เจ้าสิอ้วนนะ
น้องเอ้ย
กินหลายก็มีแฮง แข็งแรง
กินหยังก็แซ่บพี่น้องเอ้ย
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เพราะว่ากินยาดีโรคกระเพาะพร้อมเลยแซ่บ มาสองชุดสามชุดเลย ขนาดข้าวยังมืดเป็นถ้วย อ้าว โตคักครับ <coughs> ลาบกระแตสัตว์ กินข้าวนำสัตว์ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อ หนูกระแตกระฮอกเนาะพี่น้องเนาะ กระแตมันจะเป็นตัวแสกๆ เห็นปะ แบบนั้นปะ
ตัวลาย
กระฮอกแบบใดกระฮอก
ฮอกกับตัวแดงต้อง ตัวใหญ่ส่ำแขน ส่ำหนูพุกฮะ
ติ เสียงหย่ำกระดูกดังโคตรโคตรพี่น้องเอ้ย กระดูกมันจะแข็งจังหน่อยกระแตเนาะพี่น้อง ฝากให้พี่น้องอยู่เมืองนอกเมืองนอก เมืองในเด้อ ที่ผู้เพิ่น ไปใส่มาใส่บ่ได้โรคโควิดนี่ แม่ตุ่นจะกินเผื่อเด้อพี่น้องเด้อ กินคำสุดท้ายก่อน โต ถ้วยเจ้านี่ปานลูกมะขามเนาะ
หมุนได้
คันจะดังดังดังเนาะ
เป็นหยัง
แม่ตุ่นกินข้าวหลายหมดถ้วย
เอาสำหรับคลิปนี้ก็หยุดไว้เท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องจงสุขภาพแข็งแรงเด้ออย่าเจ็บอย่าจน มีเงินทองใส่ ไหลมาเทมาเด้อครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า